สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade ค่ะ พี่แนะนำวิธีการถักที่คาดผมสามเหลี่ยมชิ้นนี้ นะคะ ชิ้นนี้ลายสวยนะคะ งานเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงฐานตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ถักเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ของพี่สาธิตวิธีการถักทีละแถวนะคะ จากช่วงอย่างนี้เราเรียก1ดอกนะคะ จากช่วง1ดอกเพิ่มเป็น2ดอกเพิ่มเป็น3เพิ่มเป็น4นะคะ ถ้าคุณสามารถเพิ่มจาก1เป็น2จาก2เป็น3จาก3เป็น4ทีนี้ข้างบนก็เพิ่ม step เดียวกัน สิ่งที่ต้องระวังก็คือการเพิ่มดอกมุมซ้ายและมุมขวานะคะ ดูให้ดีนะคะ แล้วก็ตรงกลาง นี่นะคะ ฐานของดอกข้างในพี่มีย้ำไว้นะคะ ก็ดูตามคลิปได้ รายละเอียดอยู่ในคลิปนะคะ ค่อยๆดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำตาม ดูคลิปให้เข้าใจก่อน ค่อยลงมือทำนะคะ ชิ้นงานชิ้นนี้โชว์ได้2ด้านนะคะ อันนี้เป็นด้านถูกนะคะ ด้านนี้เป็นด้านผิด ด้านผิดลายมันจะนูนๆ ด้านถูกลายมันจะเรียบๆสวยๆแบบนี้ นะคะ ความยาวความกว้างแล้วแต่คุณชอบนะคะ สามารถดัดแปลงเป็นผ้าคลุมไหล่ได้ ก็ถักเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็มาเก็บงานโดยการทำสายคาดแบบนี้ สายคาดสั้นยาวก็ตามแต่ชอบนะคะ ของพี่ถัก 20 เซน คุณก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ กดติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักที่คาดผมชิ้นนี้นะคะ พี่จะใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟนะคะ เบอร์ 16 2 เส้นคู่ นะคะ ไหมที่สามารถทดแทนได้เป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ 16 ทั่วไปนะคะ เวลาถัก2เส้นคู่นะคะ เป็นเบอร์ 16 ค่ะ เข็มโครเชต์พี่ใช้เข็มโครเชต์หัวขนาด 2.0 mm นะคะ เป็นหัว 2 มิลนะคะ ถ้าเทียบเท่ากับเข็มเงินยี่ห้อทิวลิปก็จะเท่ากับเข็มเงิน2หัวยี่ห้อทิวลิป 2/0 ค่ะ เข็มปัก cross stitch หรือเข็มเย็บไหมพรมนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ อุปกรณ์มีเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มลงมือถักกันค่ะ ที่คาดผมชิ้นนี้นะคะ เราจะเริ่มถักจากข้างล่างขึ้นมา งานออกมาจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เราถักด้วยซัมเมอร์เบอร์ 16 2 เส้นคู่ที่พี่ใช้อยู่เป็นไหมซัมเมอร์ซอฟนะคะ เข็มที่ใช้เป็นเข็ม2 มิลค่ะ เริ่มนะคะ ถักตามได้ทีละขั้นตอนเลยนะคะ เริ่มนะคะ ตรงนี้ เราเริ่มขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่1นะคะ โซ่1แล้วเอามือจับโซ่1ไว้ค่ะ ขึ้นโซ่3โซ่3แทน double crochet หลักที่1นะคะ เราจะถัก double crochet ลงไปตรงช่องที่1นี้2ครั้ง double crochet คือพอ1คอคือ F นะคะ ถักลงไป2ครั้งตรงช่องโซ่ที่1 ฐานเราจะได้หน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นขึ้นโซ่5ค่ะ พอโซ่5เสร็จพลิกกลับนะคะ ดอกเราจะเป็นดอก3กลีบนะคะ แล้วก็กลีบดอกจะถักด้วยลายพับคั่นด้วยโซ่2นะคะ พับเราจะลงตรงนี้นะคะ ตรงกลางของหลักที่2ของ double crochet ตรงนี้นะ พับดึง3นะคะ 1พับคือการถัก half double crochet half double crochet คือ T นะคะ ดึง3นะคะ 2 3รวบพร้อมกันนะคะ แล้วก็คั่นด้วยโซ่2ซ้ำลงไปที่เดิมค่ะ ดึงขึ้นมาสูงนิดนึง นี่นะคะ3รวบนะคะ แล้วก็โซ่2พันหัวเข็มแทงลงไป ดึงขึ้นมาค่ะ 1 2 3รวบนะคะ พอรวบเสร็จแล้ว ตรงนี้เป็นโซ่5 2 3 4 5ช่วงลายช่วงที่1ดอกเราจะหน้าตาแบบนี้ ดอกเรานะคะ จะขึ้นอยู่ข้างบนตัวที่2ของ double crochet เดี๋ยวมาดูช่วงลายที่2เราจะเพิ่มดอกจาก1ดอกกลายเป็น2ดอกนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่5เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับ พอเราพลิกกลับเสร็จแล้วนะ ตรงมุมตรงนี้ค่ะ มุมของกลีบแรกตรงนี้ เราถัก double crochet ลงไปทั้งหมด3ครั้ง เป็นการเพิ่มกลีบดอก อันนี้เป็นการเพิ่มฐานนะคะ ก่อนที่จะทำกลีบดอกขึ้นมานะคะแล้วตรงนี้คั่นด้วยโซ่2พอโซ่2เสร็จแล้วนะคะ ถัก X หรือ Single Crochet ลงไปตรงกลางของกลีบ คั่นด้วยโซ่2พันหัวเข็มค่ะ เราจะถักลงตรงมุมตรงนี้ double crochet นะคะ3หลัก ลงไปตรงโซ่ที่3เราจะขยายจาก1ดอกกลายเป็น2ดอก โซ่5แล้วพลิกกลับ พอพลิกกลับเสร็จแล้วดอกมันจะขึ้นตรงนี้นะคะ เหมือนกับดอกแถวนี้ เนี่ยค่ะ ดอกจะขึ้นตรงนี้ เวลาถักดอกก็คือถัก half double crochet ดึงขึ้นมา3 1 2 3แบบนี้นะ รวบนะคะ คั่นด้วยโซ่2ดอกจะมีอยู่3กลีบนะคะ รวบนะคะ โซ่สอง พันหัวเข็มแทงลงไป ดึงค่ะ ดึงขึ้นมาสาม รวบนะคะ โซ่สอง พอได้โซ่สองเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงที่เป็น single crochet เนี่ยค่ะ ถัก single crochet ลงไปซ้ำ แบบนี้นะ คั่นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็ม ถักกีบค่ะ ตรงนี้ กีบมีอยู่สาม นี่นะคะ กีบมีอยู่สาม พอรวบตรงนี้เสร็จแล้วขึ้นด้วยโซ่ห้า เพื่อขึ้นฐานกีบของแถวที่สามต่อ งานออกมาจะหน้าตาแบบนี้ มันจะมีโซ่ห้าอยู่แหลมฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มจากสองนะคะ จากสองดอกเป็นสาม เราขึ้นโซ่ห้าตรงนี้แล้วเราพลิกกลับ มุมนี้นะคะ ตรงมุมถัก double crochet สามครั้งลงไปค่ะ นี่นะคะ ถัก double crochet สามครั้งลงไป คั่นด้วยโซ่สอง ถัก single crochet ลงไปตรงกีบที่สอง คั่นด้วยโซ่สอง พอคั่นโซ่สองเสร็จแล้วตรงนี้นะ ตรงที่เป็นซิงเกิลนี้นะคะ เราถัก double crochet ลงไปสามครั้ง อันนี้เป็นการเพิ่มดอก เพิ่มฐานดอกนะคะ สาม โซ่สอง ถัก single crochet ลงไป ตรงดอกกีบที่สอง โซ่สอง แล้วกีบสุดท้ายนี่ค่ะ ข้างบนกีบสุดท้ายถัก double crochet สามครั้งลงไปตรงมุมเพื่อเป็นการขยาย มันจะเป็นการขยายฐาน ออกมาเป็นสามดอกนะคะ แล้วเราก็ขึ้นด้วยโซ่ห้า พลิกกลับถักดอกค่ะ ดอกมันก็จะขึ้นตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แถวนี้ก็จะได้กลีบดอกออกมาเป็นสามดอก คั่นด้วยโซ่สอง โซ่สอง ตรงนี้ก็เป็นโซ่สองนะคะ พอโซ่สองเสร็จแล้วลงไปตรงนี้ single crochet ค่ะ แล้วก็โซ่สอง ดอกมันจะลงตรงกลาง คั่นด้วยโซ่สอง พอเราคั่นด้วยโซ่สองเสร็จแล้วมันจะลงตรงนี้นะคะ ซิงเกิล โซ่สอง แล้วเราก็ถักกลีบ ตรงนี้ก็เป็นโซ่ห้า เพื่อขึ้นแถวต่อไป อันนี้เป็นแถวดอกแถวที่สามค่ะ หน้าตางานก็จะเป็นแบบนี้ งานมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จาก1ดอกเป็น2ดอกเป็น3ดอก ขั้นตอนการเพิ่มจะเหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะเพิ่ม4ดอกให้ดูนะคะ ต่อไปมาดูวิธีเพิ่มแถวที่4นะคะ พอเราขึ้นด้วยโซ่5เสร็จแล้วเราพลิกงานกลับมา วิธีเพิ่มจะเหมือนกันนะคะ ตรงมุมตรงนี้ เราขึ้นฐานดอก ขึ้นฐานดอกโดยการถัก double crochet ลงไป3ครั้ง นี่นะคะ คั่นด้วยโซ่2 โซ่2มันจะลงตรงกลีบที่2ตรงนี้ ถักซิงเกิล ต่อด้วยโซ่2หลังจากนั้นนะคะ ตรงฐานมันจะขึ้น1 2นี่นะคะ มันขึ้นตรงนี้ ตรงซิงเกิลนี้นะคะ ยกเว้นตรงมุมเท่านั้นนะคะ ที่มันขึ้นตรงปลายกลีบ เราก็ถักลงไป3ครั้ง โซ่2ค่ะ แล้วก็โซ่สอง แทงลงไปตรงกลีบที่สองถักซิงเกิล สุดท้ายโซ่สอง ตรงกลีบสุดท้ายตรงนี้ เราถัก double crochet ลงไป3หลักเพื่อเป็นฐาน ตรงที่เราพลิกกลับ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราพลิกกลับเราสามารถลดโซ่ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ต้องการให้มันเป็นนูนออกมาแบบนี้ นะคะ สามารถลดโซ่ได้ให้เหลือโซ่3ก็ได้นะคะ ลองปรับดู แต่ของพี่ต้องการให้มันนูนๆออกมา เนี่ยค่ะ ก็เป็นโซ่5แล้วก็พลิกกลับมา แล้วเราก็ถักฐานดอก วิธีเพิ่มก็เพิ่มขึ้นไปเหมือนกัน หลักการเพิ่ม ดอกมันจะขึ้นตรงมุมนะคะ ฐานดอกจะขึ้นตรงมุม2แล้วที่เหลือก็จะขึ้นตรงซิงเกิล เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความกว้างตามต้องการนะคะ แล้วเราก็ทำสายคาดค่ะ เราจะถักเพิ่มความยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนชิ้นงานของเราเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เงื่อนไขของการเพิ่มจะเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็ ให้ระวังตรงเวลาการเพิ่มตัวฐานนะคะ ตรงระหว่างแถว ตรงนี้มันจะคั่นด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็แทงลงไปตรง single crochet ถัก double crochet 3ครั้งนะคะ เป็นฐานของกลีบดอก ตรงนี้อย่าลืมนะคะ คั่นด้วยโซ่2แล้วมันจะแทงลงไปตรงกลีบที่2ค่ะ คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็เวลาเพิ่มตัวฐาน ของกลีบดอก เพราะว่าเราเพิ่มขึ้นมาแต่ละแถวจาก1เป็น2จาก2เป็น3 3เป็น4เพิ่มมาเรื่อยๆ เวลาเราเพิ่มตัวฐานดอกกลีบนะคะ มันจะ เนี่ยค่ะ มันจะเพิ่มตรงบนข้างบนของกลีบแรก แล้วด้านซ้ายมือสุดมันก็จะเพิ่มที่กลีบสุดท้ายตรงนี้เหมือนกันนะคะ โซ่2เสร็จแล้วลงตรงนี้นะคะ เราก็ถักความยาวมาเรื่อยๆจนเราได้ตามต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีปิดงาน ชิ้นงานตัวนี้มันโชว์ได้2ด้าน อันนี้เป็นด้านผิด ด้านผิดดอกมันจะนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าด้านถูก งานมันจะเนียนๆแบบนี้ ก็แล้วแต่เราโชว์นะคะ ว่าเราชอบด้านไหน ตอนที่เราจะขึ้นแถวใหม่ทุกแถว ตรงนี้เราก็ต้องเริ่มด้วยโซ่5นะคะ แล้วก็พลิกกลับ พอพลิกกลับเสร็จกลีบดอกมันจะขึ้นตรงนี้ ความยาวของด้านหน้านะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ เราจะถักจนเท่ากับรอบศีรษะเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำเชือกไว้มัดข้างหลัง ของพี่พี่จะทำประมาณ40เซน แล้วก็ทำเชือกมัด ข้างละประมาณ20เซนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโซ่สอง ตรงนี้เราอย่าลืม พอดี ตรงนี้นะ อันริมสุดท้ายนี่นะคะ พอเราเป็นโซ่สองเสร็จแล้ว เราอย่าลืมถักตรงนี้ก่อน นะฮะ ถักซิงเกิลตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยถักโซ่สอง เราค่อยถักฐานขอบ ไม่งั้นลายมันจะหายไป งานที่ใช้ถักด้วยไหมซัมเมอร์มันจะเป็นงานละเอียดกว่า งานที่ใช้ไหมพรมนะคะ ก็ลองฝึกดู ไม่ยากเกินความพยายามค่ะ ลองดู คุณก็ทำได้นะคะ ตรงนี้ดอกเราก็จะเริ่มจากตรงริม คั่นด้วยโซ่สอง นี่ค่ะ โซ่สอง แล้วมันจะลงตรงซิงเกิลตรงนี้ นะคะ แล้วก็ถักกีบต่อนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนปิดงานนะคะ อันนี้เป็นลายด้านถูก ขอบด้านบนนะคะ ก่อนที่เราจะทำตัวสายรัด เราจะปิดงานแบบนี้นะ โดยที่ทำตัวฐานกีบนะคะ วนมา แล้วเดี๋ยวพี่ถักตัวสายให้ดู เราปิดโดยการทำฐานกีบไว้นะคะ เพื่อให้ด้านบนมันเป็นเส้นตรง โซ่สอง ซิงเกิล โซ่สอง นี่นะคะ เราจะเริ่มตัวสายคาด โซ่สามนะคะ โซ่สามแล้วถัก double โซ่สามพลิกกลับค่ะ พลิกกลับแทงลงไปตรงโซ่สามตรงนี้ ถัก double crochet โซ่สาม พันหัวเข็มพลิกกลับ ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนได้20เซน แล้วเดี๋ยวเรามาปิดงานให้ดูค่ะแทงลงไปตรงโซ่3นะคะ โซ่3พันหัวเข็มพลิกกลับ เนี่ยค่ะแทงลงไปตรงโซ่3ตรงนี้ ถัก double crochet ถักมาเรื่อยๆจนได้20เซนค่ะ หลังจากที่ถักมาได้ครบ20เซนนะคะเราก็ตัดไหมตรงนี้ แล้วก็ดึงไหมตัวนี้ออกมา เก็บเศษนะคะเราจะใช้เข็มเย็บไหมพรมหรือเข็มปักคอสติชค่ะช่วยในการเก็บ แล้วก็ซ่อน ไปตามลายค่ะ แทงมาข้างหน้าแล้วก็แทง ย้อนหลัง ถ้าไหมมันเป็นไหมลื่นเหมือนไหมซัมเมอร์ซอฟนะคะ เก็บเศษไปไกลๆนิดนึง แทงไปสักประมาณนิ้ว ไม่ต้องทำปมนะคะเวลาเราเก็บเศษที่เป็นไหมซัมเมอร์ซอฟเราเก็บแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะคะก็ตัด เราก็จะได้ชิ้นงานที่เป็นที่คาดผม สามเหลี่ยมฝั่งทางนี้ เราก็ถักเหมือนกัน แล้วก็กลับไปเก็บเศษ ตอนที่เราต่อไหมเข้ามา เก็บเศษไหมให้เนียนนะคะ เก็บซ่อนไปตามลายได้ค่ะ เราก็จะได้เป็นที่คาดผมสามเหลี่ยม ลายสวยๆแบบนี้นะคะลายมันโชว์ได้สองด้านนะคะอันนี้เป็นด้านถูก ด้านถูกลายจะไม่นูนนะคะด้านผิดลายมันจะนูนออกมา แล้วแต่เราโชว์นะคะโชว์ได้ทั้งสองด้านเลยถ้าใครจะทำเป็นผ้าคลุมไหล่ก็เพิ่มดอกขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะชิ้นนี้เวลาเราเพิ่มเนี่ยต่อหนึ่งแถวมันจะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งดอกนี่นะคะจาก1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆถักเป็นผ้าคลุมไหล่ก็สวยนะคะติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ